สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 นะครับในคอลเลกชันฉลองครบรอบ 150 ปีนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับมารีวิวให้ได้รับชมกันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับที่มาที่ไปเป็นยังไงทรงเป็นยังไง detail ของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแรกกันที่ป้ายนี้ก่อนนะครับ ป้ายที่ตอนนี้เขาจะเป็นป้ายที่บอกรายละเอียดของสินค้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่น 501 Original นี่นะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็น 100% cotton นั่นหมายความว่ากางเกงยีนตัวนี้ก็คือผ้า cotton ที่ทอจากเส้นใย cotton 100%นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรงกระบอกนะครับ เป็นทรงกระบอกนะครับเขาจะเขียนไว้นะครับ เป็นขาตรงนะครับเล็กเป็นขาตรงนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่เขาจะเขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเนี่ยผมอ่านนะครับ พวกเรานะครับมี story นะครับในการทำผ้าเดนิมตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับในการทำครบรอบ 150 ปีเนี่ยนะครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ ผลิตจากเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าวัสดุธรรมชาติแล้วกันนะครับนี่เขาเขียนว่าทำจากวัสดุธรรมชาติ 97% เลยนะครับเห็นไหมครับที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ 97% เลยนะครับ แล้วก็ยีนเหล่านี้นะครับมีส่วนประกอบของผ้าฝ้ายนะครับเนี่ยที่ปลูกนะครับโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็สีย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วก็หมึกพิมพ์นะครับหมึกพิมพ์ก็หมายถึงพวกนี้นะครับหมึกพิมพ์พวกนี้นะครับที่ทำมาจากเศษไม้นะครับ แล้วก็ พวกแพดต่างๆแพดต่างๆ ก็คือป้ายพวกนี้นะครับ พวกป้ายต่างๆ ป้ายในกางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะทำมาจากวัสดุที่เป็นเส้นใยชีวภาพ แล้วก็ไร้เราเรียกว่าไร้ส่วนผสม ของปิโตรเลียมนะครับ พวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ก็หมายความว่าง่ายๆก็คือ กางเกงยีนตัวนี้นะครับทำมาจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดถึง 97% เลยก็ว่าได้นะครับนี่เขาเขียนเอาไว้นะครับนี่นะครับทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับ 97%เลยนะครับ อีก 3%ก็คือวัสดุที่ต้องเติมแต่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกนะครับ มีชื่อเรียกอยู่นะครับ ว่าเป็น Levi's 501 Original Jean ในโปรเจกต์ Plant Based นะครับ Plant Based นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์ของโปรเจกต์นี้ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูป ถ้าผมเดาไม่ผิดผมเดาว่ามันเป็นรูปดอกฝ้ายนะเป็นรูปดอกฝ้ายตัวนี้นะครับเป็นรูปดอกฝ้ายแต่ถ้าเป็น รูปสัญลักษณ์อื่นก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลอีกทีนะครับว่าตัวนี้มันใช่รูปดอกฝ้ายไหมนะครับนี่นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ากางเกงยีนตัวนี้อยู่ในกลุ่ม Levi's 501 ที่เป็น Original นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นป้าย ตัวนี้เป็นป้ายเรียกว่าเป็นป้ายหนังก็ได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าวัสดุเนี่ยเขาทำมาจากธรรมชาติผมก็เลยไม่มั่นใจว่า มันใช่หนังไหมหรือครับเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนป้ายหนังปกติอย่างนี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเป็นวัสดุจากธรรมชาติผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเขาใช้ตรงไหนนะครับแต่ถ้าเราอ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาจะเขียนว่า ทำมา ขอโทษนะครับ 97% ของกางเกง plant-based ตัวนี้นะครับ ทำมาจากที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้เลยนะครับมาทำมาจากเนี่ย สีย้อม indigo นะครับแล้วก็เส้นใยออร์แกนิกอะไรประมาณนี้นะครับเป็น cotton 100% นี่นะครับนี่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะครับว่า สิ่งที่เขาเอามาทำใช้อะไรทำบ้างตรงไหนใช้อะไรทำบ้างประมาณแบบนี้นะครับ detail หลักๆก็คือตรงนี้นะครับป้ายล็อต501เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่นี่นะครับ สีเขียวเลยนะครับเป็น ไม่รู้ว่า เป็นดอกฝ้ายหรือเปล่าอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช่ดอกฝ้ายก็เป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับผมอาจจะพลาดตรงนี้ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ที่ Red Tab ก็จะเป็นรูปดอกฝ้ายแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับมีคำว่า Levi's นะครับ ตัวนี้นะครับใช้อักษร Levi's ตัวใหญ่เป็น Big E เลยนี่นะครับสวยๆนะครับ หลายคนก็อาจจะถามแล้วนะครับว่าตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ท่านเดินเข้าช็อปเลยนะครับช็อป Levi's น่าจะมีขายอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู detail ของตัวนี้กันนะครับ เรามาดูที่ด้านหลังกางเกงกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ด้ายสีทองนะครับ สีทองเย็บนะครับผ้านะครับตัวนี้นะครับผ้าน่าจะเป็นผ้าดิบนะครับตัวนี้นะครับเขาไม่ได้เขียนไว้แต่ผมจับแล้วน่าจะเป็นผ้าดิบน่าจะมีการหดตัวเมื่อแช่น้ำนะครับตัวนี้ที่ผมเอามาก็คือ L 34 ความยาว 32 นะครับ ตัวนี้ปีกนกเป็นสี อมเขียวนะครับสีเขียวมะกอกนะครับสีเขียวมะกอก กับด้ายจะเป็นสีน้ำตาลทองนะครับทรงจะเป็นทรงกระบอกนะครับดู detail นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ detail ของกางเกงยีนตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ต่อไปจะมาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า พลิกกันแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็คือกางเกงยีน501 ที่เราเห็นกันเป็นประจำเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า detail ของด้านหน้าก็จะเป็นกระดุมนะครับ 501 เป็นกระดุม rivet นะครับ rivet เป็น rivet แบบหมวกนะครับ เป็นแบบหมวก สวมหมวกนะครับ detail ด้านหน้าครับผม ทรงกระบอกสีเข้มนะครับ เสมอทั้งตัวสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้างในกันนะครับ มาเริ่มที่กระดุมกันก่อนเลยนะครับ กระดุมตัวนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า Levi's Strauss นะครับ นี่ 150 นะครับเป็นรุ่นที่อยู่ใน กลุ่ม 150 ปีนะครับ จะใช้กระดุมนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กระดุมก็เป็นกระดุมเงินนะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังกระดุมนะครับ ด้านหลังกระดุมก็จะเป็นเหมือนตัวฉลองครบรอบ 150 ปีนะครับ เป็นปีคศนะครับ 1873 แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 0 2023 นะครับ ก็คือตั้งแต่ปี 1873 ถึงปี 2023 นี้นะครับ ก็คือ 150 ปีของ Levi's นะครับ นี่ กลับให้ดูแบบนี้อีกทีครับผม กระดุมด้านในทุกเม็ดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ข้างหลัง rivet นะครับ ก็เป็นเลข 150 ปีเหมือนตัวฉลองครบรอบ 550 ปีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูที่ป้ายริบบิ้นกันนะครับ ป้ายริบบิ้นเนี่ยนะครับ จะสีมันจะไม่เหมือนตัวปกติเห็นไหมครับ มันจะออกเป็นสี ไข่ไก่ไข่ไก่นวลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้วัสดุจากธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็เลยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานี่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเขียน detail เอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ Make in ตัวนี้เป็น Make in Poland นะครับ ตัวนี้เป็น Make in Poland นี่ Make in Poland นะครับ แผ่นต่อไปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะระบุไว้ว่าเป็น 100% cotton นะครับ นี่แล้วก็วิธีซักนะครับ เขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิน้ำแล้วก็ สามารถซักเครื่องด้วยน้ำเย็นนะครับ ประมาณ 30 องศานะครับ แล้วก็การปั่นหรือการรีดก็ใช้แบบไฟต่ำนะครับ แบบนี้นะครับ จะเขียนไว้ที่แผ่นนี้นะครับ แผ่นต่อไปนะครับ นี่ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการ ใช้งานของกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ต่อไปเรามาดู detail ต่อไปนะครับ ที่กางเกงนะครับ แถบกางเกงก็จะมีป้ายตรงนี้ บอกนะครับ เป็น Levi's501 PLANT -BASED นะครับนี่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ติดเอาไว้นะครับ นี่สวยไหมสวยไหมนะครับ ตัวนี้นะครับไปซื้อได้เลยนะครับที่ช็อป Levi's นะครับ น่าจะยังมีขายอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผลิตในโปแลนด์ราคา 3,490 บาทนะครับ 3,490 บาท ลองเดินหาในช็อปดูนะครับ น่าจะมีนะครับ น่าจะมีขายนะครับ ต่อไปนะครับมาดู detail ต่อไปที่กระเป๋านะครับ ที่กระเป๋าก็จะเป็นผ้า canvas นะครับ แต่ว่าใช้วัสดุธรรมชาติผลิตสีก็เลยออกมาเป็นแบบนวลๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการปั๊มแบบนี้อยู่ Levi's 501 ครบรอบ 150 ปีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Levi's รุ่น 501 ที่อยู่ในกลุ่ม 105 รุ่นฉลองครบรอบ 150 ปีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลยนี่ สวยนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู หลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวนี้มันเป็นริมอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมสั่งออนไลน์มาตอนแรกผมดูในรูปเนี่ย ดูในรูปที่เขาลงในเว็บอะนะครับ มันเป็นริมแดงนะครับ มันเป็นริมแดง แต่พอของมาถึงมันไม่ใช่ริมแดง มันไม่ใช่ริมแดง แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ ราคา 3,490 บาท ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าใช่ริมแดงนะครับ แต่ในรูปเขาอะเป็นริมแดงนะครับ พอของมาถึงนะครับ มันเป็นริมโพ้งแบบนี้นะครับ มันเป็นริมโพ้งแบบนี้นะครับ แต่ในเว็บนะครับ ในเว็บเป็นรูปในเว็บในรูปเนี่ยมันเป็นริมแดงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าริมแดงราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่น่าใช่นะครับ เขาอาจจะเอารูปจากที่อื่นมาผสมนะครับ แต่ว่า อย่างอื่นถูกหมดยกเว้นตรงริมนะครับ ตรงริมเนี่ยในรูปเป็นริมแดง แต่นี่ไม่ใช่ มันกลายเป็นริมโพ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ด้านในกันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ากางเกงยีนตัวนี้เป็นริมโพ้งนะครับ เนี่ยริมโพ้งแต่ว่าเย็บมาสวยเลยนะครับ เนี่ยหมูเต็มเต็มเต็มเลยนะครับ ไม่แหว่งแบบพวก รุ่นธรรมดาด้วยนะครับ เย็บริมมาสวยเลยนะครับ เนี่ยผมบอกเลยว่าริมมันสวยนะ ถ้าใครจะทำรางเลยนะครับ เอาไปสอยนะโอ้โหริมเต็มๆแบบนี้นะครับ เอาไปสอยแล้วก็ซักปั่นอบนะครับรางขึ้นสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับรีดให้ เรียบก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะครับ สอยตะเข็บให้เรียบร้อยนะครับ รีดแล้วก็เอาไปแช่น้ำปั่นอบนะ บอกได้เลยว่า รางขึ้นมาสวยสุดๆนะครับรางขึ้นมาสวยสุดๆแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ผมมีพื้นที่น้อยนะ ถ่ายติดขาติดเข่าหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> นี่นะครับวันนี้พื้นที่น้อยจริงๆนะครับ ขอถ่ายแบบนี้แล้วกันเลยนะครับ ที่สังเกตอีกนิดนึงตัวนี้ท่านเห็นอะไรไหมครับ ท่านเห็นอะไรไหมอะไรมัน ท่านเห็นอะไรไหมผมถามแบบนี้ก่อนดีกว่า ท่านเห็นอะไรมันหายไปไหมถ้าผมบอกอย่างเงี้ยท่านอ๋อยัง เห็นอะไรมันหายไปไหม ใช่ครับ ใช่ตัวนี้ไม่ผมไม่เห็นป้าย Silver Lining ผมไม่เห็นป้าย Silver Lining มีบอกว่า แอบอยู่ป่ะเนี่ย ไม่มี ไม่มีตัวนี้ไม่มีป้าย Silver Lining ครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวหรือเปล่านะ ผมสั่งมาแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ย ไม่มีป้าย Silver Lining นะ หรือว่ามันเขาบอกว่าเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมด 97% เขาก็เลยตัด ป้าย Silver Lining ซึ่งเป็นป้ายดิ้นเงินออกไป เพื่อมันอาจจะไม่ใช่วัสดุธรรมชาติก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ข้อมูลมีน้อยมากเลยครับ ตัวนี้สำหรับ ที่จะมา เล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าได้มาปุ๊บก็รีบทำเลยยังไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมว่าผมจะ ทำคลิปสอยตะเข็บ แล้วก็แช่น้ำแล้วก็เอาไปปั่นอบ แล้วก็ใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ ถ้ามีเวลานะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาจะทำให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นก็คือไม่มีป้าย Silver Lining นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังล่ะ มีอะไรแปลกๆอีกไหม ด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรแปลกนะครับสำหรับด้านหลังก็เป็นเย็บแสกปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีป้าย Silver Lining นะครับ ด้านในก็อีกข้างก็จะเก็บตะเข็บแบบนี้นะครับ เย็บซิงเกิลแบบนี้เลยสวยๆนะครับ ตะเข็บแน่นๆนะครับ เนี่ยตะเข็บแน่นๆตัวนี้ผมว่ามันเย็บตะเข็บสวยนะ เนี่ยเย็บตะเข็บสวยนะครับ โอ้แต่ถ้าเป็นริมนะโอ้โหเด็ดสลัตีเลยผมบอกให้จริงๆนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เสียดายที่มันไม่ใช่ริมแดงนะครับ ก็สำหรับท่านนะครับที่สนใจกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ก็ไปดูได้ที่ช็อปรีวายใน ห้างหรือตาม สถานที่ต่างๆที่มีช็อปรีวายอยู่นะครับ แล้วก็ลองหาดูนะครับโปรเจกต์ Plant Based ถามพนักงานขายดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคา 3,490 บาทนะครับ 3,490 บาท ตัวนี้ผมสั่งในเว็บนะครับ สั่งในเว็บมานะครับ ก็ดูในรูปในเว็บมันเป็นริมแดง แต่พอมาถึงมันไม่ใช่ริมแดงก็ fail นิดนึง แต่ว่าก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่นะครับ ผมจะลองใส่ให้ดูดีไหมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ ถ้าลองใส่ได้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจในการทำ คลิปรีวิวต่างๆของเราให้ด้วยแต่ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สนใจกางเกงยีนรีวายของแท้นะครับ ก็ติดตามหรือสั่งสินค้าได้นะครับ ทางเพจ Keng Studio นะครับ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็เพจ 501 Store นะครับทาง Facebook นะครับ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Line แอดนะครับ @Keng Studio นะครับ ทาง Line นะครับจะสะดวกที่สุดนะครับสำหรับทาง Line นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับที่บอกไปเมื่อกี้กด Subscribe ให้ด้วยจะขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนกับกางเกงยีนรีวายรุ่นฉลองครบรอบ 150 ปีในโปรเจกต์ Plant Based นะครับ สวัสดีครับ